กระดึบกระดึบกระดึบ มองไม่ลงก็มองชัดอยู่ กระดึบกระดึบกระดึบ เฮ้ย ไม่โดน เข้าตึกรูละ เห็นหมดเลย อ๋อเรียบร้อย พูดไปหนึ่ง พูดไปหนึ่ง
Вон он упырь!
ว่าเดินโนปี
Кепка, кепка! Вали кепку! На, блядь, жри, сука! Вот!
ไม่สัตว์
Воу! Пацан готов! Вроде никого.
รวย ออกไหนวะ สแกนเช็คไว้สแกนเช็คไว้ โอ้ย ไม่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวแดงไอ้เนี่ย ห้องไหนวะเนี่ย
Five minutes later.
มีที่หนึ่งตรงนั้นไม่ใช่เหรอ อาจจะไม่วิ่งมานานวิ่งมา โดนเม็ดนึง ไอ้เหี้ยไม่แม่นเลย วิถีสไนเปอร์ อะไรวะ เดี๋ยวเดือดเลย อาจจะปั๊มยาอยู่พี่บึ้ม อันนี้ เป๊ะ เป๊ะ หาความ โกหกไอ้เหี้ย อืม พีเจ็ด อ่ายิงไม่โดน ยิงกระเป๋าหน่อยแล้วกัน โดนเมยโดนเมย
Нет никого.
Five minutes later.
เป็นแล้วตัวนึง สองตัว เป็นครับสามตัวเลย โอ้โห ฟัก ลงหนึ่ง
Граната тут! Ох, ёп, граната!
ร้านเหรอ
Ну, ноги в руки и на промыслы, братва.
ในร้านอย่างมืด ยิงจากไหนวะ อ่ะลวงหนึ่ง มี sniper เข้ามาดิ จะตายไปเนี่ย หนึ่งสอง กระเป๋ากระเป๋ามันเล็กไปบางทีเนี่ย อ๋อกระเป๋าใหญ่ ตาดีเกิน สิกระเป๋านายมีอะไร เอากลับไงวะเนี่ย แค่ลุกแค่ลุกแค่ลุก ไม่มีละทอด สร้าง ห้าสิบห้าโล ฟัก หนึ่งสองสาม สี่ห้าห้าตัว เมตรพันเกือบพันสอง ว้าว วิถีสไนเปอร์ ยิงไม่โดนก็ยิงย้ำเข้าไป